ได้หนึ่งหัวแล้ว นี่อีกหัวหนึ่ง เราตัดเลย ได้แล้ว โอ้ สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม ผลผลิตที่เราทำไว้นานแล้วนะครับจนลืม วันนี้มาเจอก็เลย เอามาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นในสวนวันนี้ครับตามไปดูนี่ก็คือมันเทศครับที่เราปลูกไว้นานแล้วจนลืมครับ วันนี้ตั้งใจจะมาตัดแบ่งไปปลูกนะครับพอดีเดินมาเดินมาแล้วมาเจอ หัวของเขา ลูกของเขานะครับ ออกหัวให้เราเห็น เนี่ย เห็นชัดเลย ก็เลย ถือโอกาส โชว์ซะเลยนะครับ มีหัวด้วยอืมเห็นไหมครับใช้ได้เลยโอ้โหแจ๋วเลยนะครับ เราปลูกไว้ เกือบลืมครับถ้าไม่เดินมาเจอนี่ก็อาจจะ ไม่เห็น นี่แหละครับก็คือ สิ่งที่เรา คิดว่า เล็กๆครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านสำหรับคนที่ปลูกไว้แล้วเราเห็นเขาออกลูกแล้วมีผลผลิตอย่างนี้ ก็ชื่นใจครับ อย่างน้อยๆสิ่งที่เราทำไป ก็ไม่สูญเปล่าครับ ก็อย่างดีครับ วันนี้ได้ มันเทศมาสี่หัว แล้วก็จะได้ขยายพันธุ์ต่ออีก ก็เดี๋ยวเก็บเลยนะครับ ได้หนึ่งหัวแล้ว นี่อีกหัวหนึ่ง เราตัดเลย แล้วเราจะได้ปลูกใหม่ อืมได้แล้ว โอ้ ข้างล่างนี้มีอีกไหม สำหรับเถาของเขานี้ก็จะปลูกต่อครับเอาไปปลูกต่อ สำหรับ วงล้อนี้นะครับจะเปลี่ยนแผนใหม่ก็คือจะปลูกมะละกอครับ ได้แล้วนะครับดึงออกมาแล้ว เอาง่ายๆนี่เลย ลงไปอย่างนี้ ปลูกมะละกอไปเลยครับง่ายๆ ส่วนเถาของมันเทศ เราก็จะตัดไว้ ตัดเป็น ท่อนเป็นท่อนไว้นะครับ เพื่อเอาไปปลูกต่อ ใช้เถาของมันเทศนะครับเสียบลงไป แล้วก็รดน้ำ ปล่อยไว้ในนี้ สองเดือนครับได้หัวขนาดนี้ ง่ายๆครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ